สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาดูคำศัพท์ที่แปลว่านิทรรศการนะคะ Exhibition เป็นคำนาม E X H I B I T I O N ออกเสียงเป็น exhibition นะคะ exhibition นิทรรศการเป็นคำนาม Synonym คำเหมือน คำที่ใช้แทนกันได้ เลือกใช้ในบริบทที่แตกต่างกัน คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน หรือใช้แทนกันได้กับคำว่า exhibition นะคะ Demonstration demonstration display exposition presentation tion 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 นะคะแล้วก็มี display ซึ่งแปลได้ว่านิทรรศการ หรือหรือการแสดงหรือการนำเสนอหรือการสาธิตนะคะ ความหมาย เพราะว่านิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอนะคะ เรา ไปเที่ยวนิทรรศการเนี่ยหรือว่าเราไปร่วมงานนิทรรศการเป็นผู้ เป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานนิทรรศการเนี่ยเราก็ต้องมีการสาธิตการนำเสนอนั่นเอง Art exhibitions นะคะ are traditionally ly ตรงนี้เป็น A D V adverb นะคะคำกริยาวิเศษ The space in which art objects meet an audience C E นะคะ ออกเสียงแบบนี้นะ นิทรรศการ นิทรรศการอะไรคะ ศิลปะ เวลาแปลนะคะ art ศิลปะตรงนี้นะ แต่เวลาที่เราอ่านภาษาอังกฤษน่ะคำนามเป็นอะไรคะ art exhibitions เวลาที่แปล นิทรรศการศิลปะ คือที่ซึ่งจัดแสดงผลงานศิลปะออกสู่สายตาผู้ชม audience คือผู้ชมผู้ที่เข้าร่วมงานนั่นเอง ถ้าเป็น audience ในงานคอนเสิร์ตนะคะ ผู้ชมก็ เป็นผู้ชมคอนเสิร์ตนะคะ audience ในงานต่างๆเนี่ย ถ้าเราเข้าไปชมเนี่ยเราไม่ได้แสดงเอง เราไม่ได้จัดนิทรรศการเอง เราไม่ได้นำเสนอเองเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็น audience ผู้ชมนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่า exhibit ตรงนี้เป็นคำนามและคำกริยา คำกริยาคืออะไรคะนำออกแสดงก็คือการกระทำ นะ กริยาคือการกระทำนะคะ acting นั่นเองการกระทำคำนาม exhibit ก็คือของจัดแสดง ของจัดแสดงนะคะ exhibitor t t T O R คือตรงนี้ลงท้ายด้วย T อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราเติม O R เข้าไปก็เป็นผู้จัดแสดง เป็นคำนามนะคะนักศึกษาทบทวนด้วยค่ะ ขอให้สอบผ่านทุกท่าน สวัสดีค่ะ